วิเคราะห์และแกะตัวอย่างที่ สอง ของ Fantastic Four First Step มาดูกันว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมจะแกะตัวอย่างกันแล้ว ฝากจิ้มไลค์สักทีกด sub ซะหน่อย แล้วไปดูกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีวิวีชาวไอ้บอยทุกคนเลยนะครับผม และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทาง Marvel Studio ได้ปล่อยตัวอย่างที่ สอง ของ สี่ กายสิทธิ์ หรือ Fantastic Four First Step ออกมาให้ดูกันแล้วครับ แล้ววันนี้ผมไอ้บอยจะพาทุกคนไปวิเคราะห์และแกะตัวอย่างว่าในตัวอย่างที่สองเนี่ย เราจะเห็นเราจะรู้อะไรกันบ้าง ตาพร้อมดูหูพร้อมฟัง แล้วไปกันที่ข้อแรกเลยครับ หนึ่ง Fantastic Four คือกลุ่มฮีโร่กลุ่มเดียวที่มีตัวตนในจักรวาลนี้ อย่างที่หลายคนก็รู้กันแล้วเลยครับว่า Fantastic Four ในภาคนี้เนี่ย อยู่คนละจักรวาลกับ Secret Timeline ครับ อย่างจักรวาล หกหนึ่งหก ของเรานี่ครับผมก็มีกลุ่มฮีโร่หลายกลุ่มเหลือเกินครับผมไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt หรือ Avenger แต่จากในตัวอย่างล่าสุดนะครับผมของ Fantastic Four First Step เราจะเห็นว่ากลุ่ม Fantastic Four เนี่ยเป็นกลุ่มฮีโร่กลุ่มเดียวของจักรวาลนี้เลยครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากตัวอย่างเลยครับผมว่ากลุ่ม Fantastic Four เนี่ยจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนครับ และเป็นเพียงความหวังเดียวของโลกเลยครับผมในการต่อกรกับการมาของกาแล็กตัสครับ สอง โทนหนังที่ดูสดใส The Thing ที่ดูเป็นมิตรกับทุกคน ตรงนี้นะครับผมเป็นส่วนที่ผมแอบชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโทนหนังของเรื่องนี้เนี่ยออกไปทางสดใสกว่าเวอร์ชันก่อนๆจริงๆครับ สังเกตได้จาก The Thing เลยครับผมที่เขาดูเป็นมิตรและดูเป็นที่รักของเด็กๆมากขึ้นครับผม ต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับผมที่เขานั้นแทบจะเป็นคนเดียวในกลุ่มเลยครับที่หลายคนอาจจะไม่ชอบครับผม เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่ไม่เหมือนใครและดูประหลาดที่สุดในกลุ่มด้วยครับทำให้เขานี่แทบจะเป็นซึมเศร้าจะบ้าตายเลยฮะ สาม Silver Surfer เวอร์ชันผู้หญิง การมาของผู้ส่งสารหรือผู้นำทางของกาแล็กตัสครับผมอย่าง Silver Surfer เนี่ยครั้งนี้นะครับผมต่างจากเวอร์ชันก่อนๆมากเลยครับที่เป็นผู้ชายฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมไม่ได้มีการ woke หรือดัดแปลงใดๆนะครับผมเพราะว่าใน comic เนี่ยก็มี Silver Surfer ผู้หญิงเช่นกันครับ สี่ ดาวที่โดนกาแล็กตัสกลืนกิน ซีนนี้นะครับผมเราจะเห็นการเยือนดาวอื่นของยานแฟนตาติกครับ ซึ่งคาดว่าคนในยานเนี่ยอาจจะเป็นรีดจอนนี่แล้วก็เบนครับผม เพราะว่าเราจะเห็นในซีนที่พวกเขาก่อนจะขึ้นยานไปครับ จะมีเพียงแค่สามคนเท่านั้นฮะที่สวมชุดอวกาศ ซึ่งจะมีเพียงซูซานคนเดียวนะครับผมที่รออยู่ที่โลกครับ ซึ่งซีนนี้นะครับผมน่าจะหลังจากซีนที่ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์มาเตือนแล้วก็มาส่งสารให้กับรีดครับพวกเขาก็เลยคิดหาวิธีป้องกันหรือหาวิธีในการหยุดยั้งกาแล็กตัสครับผมเลยได้ออกไปในอวกาศและได้เจอกับดาวที่กาแล็กตัสได้กลืนกินเข้าไปครับ ห้า ลูกของซูซานอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ จากในตัวอย่างนะครับผมทำให้เราได้รู้แล้วว่าซูซานสตอร์มหรือ Invisible Woman ของเราเนี่ยได้ตั้งท้องและมีลูกกับลีดริชาร์ดครับซึ่งใน comic นะครับผมลูกชายของซูซานและลีดเนี่ยจะมีชื่อว่าแฟรงคินริชาร์ดครับซึ่งจะมีพลังและความสามารถในการบิดเบือนความจริงและสามารถฟื้นฟู multiverse ได้ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพลังของพระเจ้าเลยก็ว่าได้ครับและนี่ครับผมอาจจะเป็นตัวแปรในการชนะกาแล็กตัสหรือช่วยให้โลกที่โดนทำลายไปแล้วเนี่ยให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ปกติได้ครับ หก ได้เห็นพลังของลีดริชาร์ดแล้วในตัวอย่างนี้นะครับผมผมก็แอบหวังอยู่ครับว่าเราจะได้เห็นพลังของลีดตอนไหนเพราะอยากจะรู้การออกแบบการใช้พลังของตัวละครนี้มากๆครับผมจนในที่สุดครับผมในท้ายตัวอย่างเราก็ได้เห็นรีดใช้พลังแล้วครับซึ่งมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรครับผมอยู่ในระดับที่โอเคเลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจครับผมอยู่ในข้อต่อไปเลยครับ เจ็ด เครื่องมือที่ใช้โค่นกาแล็กตัสต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยครับผมเราจะเห็นว่าในขณะที่ลีดกำลังยืดตัวอยู่เนี่ยเหมือนเขากำลังถือเครื่องหรืออุปกรณ์อะไรบางอย่างอยู่ในมือครับและเป็นไปได้ว่าเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยจะสามารถช่วยอะไรบางอย่างหรือช่วยโค่นกาแล็กตัสลงได้ครับผมแต่ถ้าถามว่ามาดูสำคัญไหมผมว่าสำคัญครับผมเพราะว่าเราจะเห็นสมาชิกคนอื่นเนี่ยเหมือนจะช่วยอะไรบางอย่างในซีนใกล้ๆกันด้วยครับอย่างเช่นเดอะติงเลยครับผมที่เหมือนเขาพยายามจะพังเสาของตึกให้มันถล่มลงมาครับผมหรือซูซานครับที่กำลังใช้พลังอะไรบางอย่างในบริเวณที่ตึกกำลังถล่มครับแล้วก็ริกก็คือตามภาพเลยครับผมเหมือนกำลังจะเอาเจ้าอุปกรณ์นี้เนี่ยขึ้นไปข้างบนเพื่อทำอะไรบางอย่างฮะแปด character ของเรา Fantastic Four ที่ต่างจากเวอร์ชั่นก่อนตรงนี้นะครับผมก็อ้างอิงมาจากบทสัมภาษณ์ของเหล่านักแสดงด้วยนะครับบวกกับสิ่งที่เราเห็นในตัวอย่างล่าสุดครับทำให้เรามั่นใจเลยว่า character ของตัวละครเนี่ยอาจจะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมให้ดูมิติและดูดีมากขึ้นครับอย่างตัวละครแรกเลยครับผมกับรีดริชาร์ดในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลกจริงๆครับคือเขาฉลาดจนทำให้เขาวิตกและคิดมากเลยครับผมเพราะเราจะเห็นถึงสีหน้าของเขาแบบชัดเจนเลยครับว่าเขากลัวกาแล็กตัสขนาดไหนเมื่อรู้ว่าโลกของเขาเนี่ยกำลังจะถูกทำลายครับซูซานสตอร์มครับผมจะเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันครับแต่จะเป็นความฉลาดในเรื่องของการใช้อารมณ์คอยเป็นผู้ที่ค้ำจุนให้กำลังใจรีดและทีมครับผมเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่คอย support ทุกๆคนในทีมเลยครับหากว่าทีมเนี่ยเกิดอ่อนแอขึ้นมาผมเชื่อเลยว่าเธอน่าจะเป็นคนคอยปลุกระดมและนำทีมให้ชนะกับปัญหาต่างๆได้แน่นอนครับต่อไปจอห์นนี่สตอร์มในเวอร์ชันนี้นะครับผมเขาจะไม่ได้เป็นผู้ชายที่ปากหมาด่าไปทั่วเกเรไม่เลือกเลยครับโดยเราจะเห็นว่าถึงเขาจะเป็นคนปากจัดหรือแอบกวนตีนอยู่บ้างฮะแต่เหมือนจะเป็นคนที่รู้สึกผิดกับคำพูดของตัวเองอยู่นะครับและเป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นเสมอครับผมเช่นเดียวกับซีนที่เขารู้ว่าซูซานท้องครับเขาก็แอบเผลอดีใจและชมลีดไปเหมือนกันฮะและสุดท้ายเลยครับผมเบนกริมในเวอร์ชันนี้ครับผมเขาจะดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นใจดีและไม่ได้ขี้โมโหขี้น้อยใจเหมือนกับเวอร์ชันก่อนๆครับเรียกได้ว่าเป็น character ที่คนดูเนี่ยต้องแอบชอบกันบ้างเลยฮะและข้อสุดท้ายครับผมข้อที่เก้าประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้ครับตรงนี้นะครับผมเป็นประเด็นที่ผมสนใจ มากๆเลยครับกับสิ่งที่ริกพูดในตัวอย่างเกี่ยวกับการขยายขอบจักรวาลครับผมซึ่งเป็นไปได้ว่าในภาคนี้เนี่ยอาจจะมีการเล่นเกี่ยวกับ multiverse ในรูปแบบที่น่าสนใจก็ได้นะครับเพราะว่าหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าทีม เอฟ โฟร์ หรือ Fantastic Four เนี่ยจะต้องไปแจมใน Avenger Doomsday ด้วยครับและคาดได้ว่าในตอนจบของเรื่องนะครับผมจักรวาลที่ริกอยู่อาจจะโดนทำลายไปแล้วก็ได้ครับผมและเขาก็ได้ทำการย้ายจักรวาลไปสู่ Secret Timeline หรือ Earth หกหนึ่งหก ก็เป็นได้ครับและนี่เนี่ยผมก็คือทั้งหมดกับการแกะตัวอย่างที่สองของ Fantastic Four First Step คิดเห็นอย่างไรกันบ้างหรือเห็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วผมพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมบอยจากช่องของไอ้บอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีนะสู